นี่ นี่กาแฟ เอ้ยเดี๋ยวมันจุ๊บใช่ไหม มันจุ๊บมันจุ๊บอะไร อ๋ออะไร เสาเลยเหรอ อ๋อ ต้อนรับสมาชิกใหม่ อ๋อ นี่สมาชิกใหม่
ทำเหมือนพ่อไง
อืม โอเค <laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้ เดย์ สองนะคะทุกคน วันที่สอง ต้อนรับสมาชิกใหม่ เปิดตัว เย้ <laughs> วันนี้ผักหวาน
นี่สมาชิกใหม่
สมาชิกใหม่ไม่มี กาแฟไปเมื่อวานแล้ว อันนี้เราก็เป็นวันที่สอง
สมาชิกใหม่หมีไง
ที่จะมาเดินออกกำลังกาย วันนี้เป็นวันเสาร์ก็เลย พาผักหวานมาด้วย อากาศดีไหมลูกตอนเช้า
เดี๋ยวกล่องรถ
ห้ามส่องรถส่องแต่พื้น
กด
เริ่มปวด ปวดขาหรือว่าปวดแขน
เมื่อกี้ทำอันนี้ก็
ตอนนี้ผักหวานเริ่มปวดแขนแล้ว <laughs> แต่โอ้โหวันนี้วันเมื่อวานเนี่ย
นี่เห็นไหม มันพิสูจน์ถึงศักยภาพของตัวเอง
ตอนบ่ายเนี่ยคือแบบรู้สึก ปวดตรงขา
เออ
ง่ามขาอะไรไม่เขาเรียกว่าอะไรปวด เหมือนจะก้าวขา
ไม่ใช่ว่าเห็นตัวเอง
เออเหมือนจะก้าวขาไม่ออกเลยนะ
เป็นเด็กจะไม่ไม่จะแข็งแรงไม่ใช่นะ
แต่ว่าเราก็พอนอนหลับพักผ่อนไปมันก็แบบ
เด็กก็ต้องออก
เออ ดี ดีขึ้นมา ตอนเช้าตอนแรกก็ไม่แน่ใจว่าแบบ จะ จะมาเดินวันนี้ได้หรือเปล่า แต่ว่าเขาบอกว่ามันต้องอะไรนะ ทำซ้ำเนาะ ต้องแก้อะ ก็เลย ต้องมา
ถ้ารักตัวเองก็ต้องทำ
ถ้าได้ใกล้ไกลเท่าไหร่ก็ช่างมัน ไม่ไหวก็เดินกลับ
ใช่ถ้ารักตัวเองก็ต้องทำ
แต่ก็จะทำให้มันแบบเป็นนิสัยเนาะ ทำ ลองทำทุกวันอย่างน้อยก็ สี่ห้าวันอาทิตย์ติดกันมันน่าจะชินนะเนาะ แต่ว่าถ้าชินจริงๆก็คงเป็นเดือนน่ะ ช่วงนี้มันเริ่มอากาศ ดีขึ้น เย็น ฝนก็หายไป นี่ สู้สู้ สู้ ก็มาดูว่าเดี๋ยวเราจะเดินไปถึงที่ไหนนะวันนี้ <laughs> เอาละ แบ่งสัมภาระกันละ ไม่เอาภาระละ <laughs> พอได้บัดเอว <laughs>
เห็นก็
เป็นภาระ
ขึ้นภูกระดึงแล้วก็ต้อง ตัวนี้ไง
<laughs>
มันแค่วิ่ง
ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็เดินมาถึงที่วงเวียนพระธาตุแช่แห้งอีกหนึ่งวันนะคะ เป็นวันที่สอง แล้วก็มีสมาชิกใหม่ผักหวานวันแรก เยี่ยมมากเลย หวานเดินมาถึงด้วยนะคะ วันแรก ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ ปวดขาเด้งหน้าเด้งหลัง ค่ะ ก็เป็นการออกกำลังกายตอนเช้านะคะ เราก็อยากเชิญชวนเพื่อนๆมาออกกำลังกายด้วยกันนะคะ เดิน เดินก่อนก็ได้ค่ะ เพื่อสุขภาพตอนนี้ก็เริ่มมีเหงื่อแล้ว อากาศมันไม่ค่อยร้อน อากาศเริ่มเย็นมันก็เลยแบบเดินแบบสบายๆเนาะ ไหวนะลูกนะ ตอนนี้เราก็จะเดินกลับ เมื่อกี้คือเจอคุณลุงที่วิ่งเขาบอกว่าจากตรงนี้ไปถึงบ้านเราประมาณสาม สามกิโล ถ้าเราไปกลับก็ได้ประมาณหกกิโล ก็ใช้ไปว่าเวลาเดินประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่ง นี่ ดีใจนะ พิชิตได้แล้ว เพราะว่าเรา
ตอนนี้เป็นเวลา
จะ ทำ เราจะเดิน
ห้าตีห้ายี่สิบเอ็ด
ใช่
เรามาถึง
เราจะพิชิตทริปภูกระดึง ถ้าเราแข็งแรงแล้วเราจะสามารถไปภูกระดึงได้เดิน เดินเพื่อสุขภาพนะคะเพื่อน ไปหนึ่ง ขี่หลังเรียบร้อย <laughs> ว้ายทำไมเป็นแบบนี้ ตอนมาเดิน ตอนกลับ จะถึงบ้านอยู่แล้วเนี่ย ฝนอ่ะ ฝนตก อุ้ย ฝนตกแวะไหนดี